ผัดไทยใครทำก็อร่อยจริงหรือไม่จริงหรอก ถ้าใครทำทุกคนและอร่อยจริง ก็จะมีร้านผัดไทยขึ้นเป็นดอกเห็ดขึ้นไปทั่วประเทศ แล้วลูกค้าก็จะโอ้โหร้านนั้นอร่อยร้านนี้อร่อยแล้วก็ต่อแถวซื้อกันนะคะ น้อยร้านที่จะอร่อยนะคะทุกคน นั่นแปลว่า แต่ละร้านเขาจะมีสูตรเฉพาะของเขา มีเคล็ดลับ มีเทคนิคของเขา แต่ละร้านไม่เหมือนกัน ดังนั้นไม่จริงที่ว่าใครทำก็อร่อยจริงเหรอ ไม่จริง อย่างของว่าฝนเองนะคะ ไม่ได้เป็นเชฟนะทุกคน เป็นแม่ค้าร้านสตรีทฟู้ดร้านเล็กๆ จุดเริ่มต้นอยู่ที่บางแสนนะคะ ขายไปขายมา 2-3 เดือนจับเงินหลักล้าน และก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือออก 3 รายการทีวี รายการแรก รายการผู้หญิงทำมาหากินช่อง 31 ช่องวัน รายการที่ 2 ก็คือช่อง 3 รายการท้าพิสูจน์ Challenge และก็รายการที่ 3 รายการปัญญาตลาดแตกช่อง Workpoint นี่คือผลลัพธ์ของบอสฝนโดยที่ไม่ได้เป็นเชฟนะทุกคน เป็นแม่ค้าธรรมดา และที่สำคัญ 93 สาขาทั่วประเทศสำหรับร้านเล็กๆสำหรับแม่ค้าที่เป็นสตรีทฟู้ดธรรมดาเชื่อว่าหลายๆ คนกำลังมองหาอาชีพที่เป็นการขายผัดไทยและหอยทอด นี่คือผลลัพธ์ของบอสฝนนะ เป็นแม่ค้าปฏิบัติจริง เจอลูกค้าจริงทำจริง แล้วพอไหมคะที่จะนำคุณ สอนคุณ ให้อาชีพกับคุณ โดยที่เอาอาชีพเนี้ยไปปลดหนี้ให้กับคุณ และให้กับคนไทยหลาย ๆ คนที่ต้องการที่จะเปิดร้านขายผัดไทย ถ้าสนใจทักมาได้ที่เพจผัดไทยหอยทอดเดจานรอคนอยู่นะคะ ไปด้วยกันและเลยไปด้วยกัน